Toma dormindo, toma, toma dormindo, toma, toma dormindo, toma, toma dormindo.
ประกาศเกียรติคุณ การเฉลิมฉลองแห่งความเชื่อมั่น 100 ผู้ติดตามแรกของ Omegaverse 67 Society เรียนสมาชิกผู้ติดตาม Omegaverse 67 Society ทั้ง 100 ท่านที่เคารพรักครับผมบีมนะครับ ในฐานะผู้ก่อตั้งและเป็นผู้นำของกลุ่ม Omegaverse 67 Society วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่สุด ที่จะได้กล่าวคำขอบคุณอย่างเป็นทางการต่อทุกท่าน เนื่องในโอกาสที่ช่องของเราได้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญคือการมีผู้ติดตามครบ 100 ท่านแล้วครับ เลข 100 อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเมื่อเทียบกับช่องอื่นๆ แต่สำหรับพวกเราแล้วตัวเลขนี่คือรากฐานและความเชื่อมั่น และคือข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุดในการก้าวเดินครั้งใหม่นี้ 1 ครับ ความหมายของ 100 ในยุค Omegaverse การมีผู้ติดตามครบ 100 ท่านในยุค Omegaverse 67 Society นี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าตัวเลขใดๆที่เคยมีมา 100 คือผู้ร่วมก่อตั้ง ท่านทั้ง 100 คนคือกลุ่มแรกที่เลือกจะมาอยู่กับเรา แม้ว่าเราจะผ่านการเปลี่ยนผ่านอันยุ่งยากมาแล้วหลายครั้ง ตั้งแต่ Degenerate World Order X D-Walk PPN D-Walk PPM Winter Nightmare Degeneration X Degeneration Z Power Z และ Omegaverse 67 Society ครับ ท่านคือผู้ที่ไว้วางใจในวิสัยทัศน์ใหม่ของเราอย่างแท้จริง 100 คือพลังแห่งคุณภาพ และยืนหยัดด้วยแนวคิดที่จะสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพปราศจากคำหยาบคาย ที่ผมเคยใช้พูดคนเดียวนะครับ ที่ตอนที่ไม่ได้อัดกับเพื่อน และความเคารพสิทธิ์ การที่ท่านเลือกติดตาม แสดงว่าท่านยอมรับและเห็นด้วยกับมาตรฐานใหม่ที่เข้มงวดนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อหลักการของ Society ของเรา 100 คนคือจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งที่สุด ตัวเลขนี้ไม่ใช่จำนวนที่ได้มาจากการตามกระแส แต่ได้มาจากการคัดกรองเนื้อหาที่เฉพาะทางของเรา ซึ่งหมายความว่าเราได้กลุ่มคนที่มีความเข้าใจและพร้อมที่จะเติบโตไปกับแนวทางความคิดของ Omegaverse อย่างแท้จริง 2 ครับ การเดินทางแห่งความมุ่งมั่น และวิวัฒนาการ ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้อดทนและเข้าใจการเดินทางของเราตลอดมา 1 ปีกว่าๆครับ ที่ทุกความผิดพลาดในอดีตได้ถูกนำมาเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเพื่อสร้าง Omegaverse 67 Society ในวันนี้ ให้มีโครงสร้างที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อกระแสภายนอกอีกต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสในการปรับปรุงเนื้อหา การทำตามกฎที่เข้มงวด และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ซับซ้อนและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ท่านทั้ง 100 ท่านคือผู้ที่ทำให้คำมั่นสัญญาที่ว่าจะสร้างช่องให้ดีเป็นจริงได้ 3 ครับคำมั่นสัญญาจาก Omegaverse 67 Society ในฐานะผู้ก่อตั้ง ผมขอให้คำมั่นสัญญาต่อสมาชิกผู้ติดตาม 100 ท่านว่าเราจะรักษามาตรฐาน เราจะยังคงยึดมั่นในกฎระเบียบที่เข้มงวดเกี่ยวกับการใช้ภาษา สิทธิการใช้งาน และการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในทางความคิดต่อไป 2 ครับ เราจะเพิ่มคุณภาพเนื้อหาในยุค Omegaverse 67 Society จะถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจความละเอียดและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งสมกับชื่อ Society เราจะไม่หยุดพัฒนา เราจะพยายามต่อไปเพื่อนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ทุกท่านรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแห่งนี้ สุดท้ายครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งจากส่วนลึกของหัวใจ ที่เลือกจะเชื่อมั่นในตัวผมและวิสัยทัศน์ของเรา การสนับสนุนของท่านคือแรงบันดาลใจและแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะก้าวไปสู่หลัก 1,000 Subscribe และหลักที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะครอบครัว Omegaverse 67 Society ครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมจะกล่าวคือนี่เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่ง Omegaverse ยังไม่ใช่จุดจบครับ ไม่ใช่เห็นคลิปล่าสุดที่ลงไปไหมครับ อันนั้นแค่หวังว่าจะไม่เกิดวันแบบนั้นขึ้นอีก เพราะกลุ่มเราเคยยุบไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ในสมัยของ D Generation X <coughs> ก็อย่างที่รู้กันแล้วเนาะ <laughs> ว่ายุบเพราะอะไร ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปดูในคลิปที่บอกว่าครบรอบ 1 ปี D Generation X ครับ เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู นั่นแหละฮะ โอเคครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพียงก้าวแรกของเราครับ และเราจะเดินทางต่อ เราจะก้าวต่อไปครับ เราจะก้าวต่อไปเพื่อที่จะไปถึงหลักพันครับ หลักต่อไปคือหลักพันครับ ถ้าเราไปถึงหลักพันได้เมื่อไหร่ เราจะเทียบเท่ากับช่องที่ผมเคยทำที่ถูกแฮ็กไปครับ นั่นก็คือหลัก 9,000 9,247 ครับ 9,247 ถ้าผมทำเป้าหมายนั้นสำเร็จเมื่อไหร่ เราจะพัฒนาต่อครับ เราจะมุ่งมั่นที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ และไม่มีวันที่จะยอมแพ้ครับ ขอแสดงความนับถืออย่างสูงนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ไว้วางใจเราเสมอมา และเราหวังว่าเราจะพัฒนาคลิปให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอฝากอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ 67 Society เป็นมากกว่ากลุ่มคน 67 Society เป็นมากกว่าจิตวิญขออภัยครับ 67 Society เป็นมากกว่ากลุ่มคน 67 Society คือจิตวิญญาณ 67 Society คือผู้คน 67 Society คือการเดินทาง เราจะเดินทางต่อไปครับ เพื่ออนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ เราจะก้าวต่อไป อย่างมั่นคงและไม่มีวันที่จะล้มเลิกความพยายามที่จะไปสู่หลักพันหมื่นแสนล้านครับ เราไม่มีวันยอมแพ้แน่นอน เราไม่มีวันที่จะทำให้คุณผู้ชมผิดหวัง หรือเสียใจที่เราจะล้มเลิกความพยายาม และวันนั้นนะครับ วันที่ผมบอกว่าจะล้มเลิกความพยายามมันจะไม่เกิดขึ้นครับ เพราะเราจะก้าวต่อไป ผมให้คำมั่นสัญญาจริงๆว่าเราจะก้าวต่อไป ช่องของเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเราขอสัญญาว่าเราจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และเราจะสร้างเนื้อหาใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ซ้ำหรือมากจนเกินไป เพื่อที่จะไม่ให้คุณผู้ชมนั้นเบื่อนะครับ โอเค ก็ขอแสดงความนับถืออย่างสูง สิทธิศักดิ์ หานเจริญชัย หรือบีมนะครับ ผู้ก่อตั้ง Omegaverse 67 ผู้ก่อตั้งและผู้นำ Omegaverse 67 Society ครับ คำสุดท้ายครับ ร่วมสร้างตำนานบทใหม่ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ